ค่ะ Sunsunny สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนะคะคลิป random ที่ว่าเพื่อนๆมีความสวยลึกลับมากแค่ไหนในสายตาคนที่พบเห็นเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะขอถามไพ่เลยนะจ๊ะ เพื่อนๆมีความสวยลึกลับมากแค่ไหนนะคะ ในสายตาของคนที่เขาสามารถมองเห็นเพื่อนๆได้นะคะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่กันเลยค่ะ โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะ ขอปิดนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีความ เอ่อ ชอบศิลปะนะคะ จากการมองเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเป็นคนชอบโชว์เรือนร่างได้นะคะ อาจจะชอบสีขาว สีชมพูได้ เกิดในวันที่สี่ วันที่แปดได้นะคะ เป็นเลขเบิ้ลนะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในเดือนเมษาราศีธาตุ จริงๆแล้วมีหลายธาตุนะคะ จะเป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะ ธาตุไฟก็มีนะคะ ธาตุลมได้นะคะ แล้วก็จะมีธาตุดินได้นะคะ มีทุกธาตุเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะชอบสีชมพู เพื่อนๆอาจจะชอบแต่งตัวใน ในแบบในรูปภาพนะคะ จะเป็นโชว์เซ็กซี่นิดนึงนะคะ จะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรก็ได้หมดนะคะ เราจะต้องปิดนะคะ เออ โชว์เรือนร่างนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่แบบสวยแบบลึกลับ ในที่นี้คือชอบสีขาวนะ อาจจะเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าที่เป็นเดรสนะคะ โชว์เรือนร่างได้นะคะ ชอบสีขาวเป็นหลักนะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่ใบที่สองนะคะ โอ้โห อาจจะเป็นคนชอบสีม่วงนะ เกิดในวันที่แปดได้ที่ห้าได้นะคะ เกิดในวันที่สามได้ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่มีราศีธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูได้นะคะ เป็นคนชอบสีม่วง แต่ที่แน่ๆนะคะ จากหน้าไพ่เพื่อนๆเป็นคนที่มีความลึกลับนะคะ เสน่ห์ของเพื่อนๆนี่คือ เป็นคนที่มีความเป็น introvert ค่อนข้างสูงนะคะ จากหน้าไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะชอบเก็บตัวเห็นไหมคะ เพื่อนๆชอบอ่านหนังสือ ถ้าเป็นในยุคนี้อาจจะเป็นการอ่านความรู้จากสื่อโซเชียลนะคะ อะไรอย่างนี้ เพื่อนๆอาจจะชอบใช้เวลาในกลางคืนหรืออาจจะเป็นยามเช้าที่เพื่อนๆอาจจะศึกษา ค้นคว้าหาสิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้อะค่ะ คือใครที่อยากจะเข้ามาในโซนเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆจะเป็นคนที่มีการไว้โซนของเพื่อนๆนะคะ ใครที่จะเข้ามาถึงเพื่อนๆดูท่าทางจะเข้าถึงค่อนข้างยากนะคะ เพื่อนๆจะเป็นคนที่เหมือนมีอาณาเขตนะคะ ปกป้องตัวเองนะคะ ว่าใครที่จะเข้ามาได้มากแค่ไหนนะคะ จากการดูนะคะ เพื่อนๆจะเป็นคนที่ชอบใช้ความคิด คิดพิจารณานะคะ อยู่กับตัวเอง ใครที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆจริงๆเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเหมือนเลือกคนนะคะ เลือกคนที่จะเข้ามา เข้ามาใกล้ชิดเพื่อนๆนี่คือดูจากหน้าไพ่คือค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่ introvert สูงนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าคบกับใครไม่ได้นะคะ คนพวกนี้เป็นคนฉลาดนะคะ คือเป็นคนที่มองคนออกนะ พวก introvert เนี่ยค่ะ ไม่ใช่เป็น introvert แบบโรคซึมเศร้าอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆจะเป็นคนที่ชอบศึกษาหาตำราเห็นไหมคะ เพื่อนๆอาจจะชอบสีม่วงสีแดงได้นะ อย่างที่บอกค่ะ เพื่อนๆอาจจะชอบอยู่ในเวลากลางคืนอ่านหนังสือ ถ้าไม่ใช่ร้านหนังสือก็อาจจะเป็นพวก เอ่อ Google อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆอาจจะ search หาความรู้อะไรว่าไปนะคะ จากไพ่ใบนี้เพื่อนๆอาจจะชอบออกกำลังกายโยคะนะคะ อาจจะเป็นพวกที่ จากหน้าไพ่นี้นักกล้ามนะคะ อาจจะชอบพวกยิมนาสติก หรือว่าอาจจะอยู่ในพวกทำโยคะ เกิดในวันที่สิบเจ็ดได้นะคะ วันที่แปดได้ วันที่หนึ่งได้นะคะ เกิดในราศีกรกฎได้นะคะ มกราอะไรเงี้ยได้นะคะ เพื่อนๆก็จะชอบ เอ่อ อะไรที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะคะ โหมดของการฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง และจะเป็นนักเล่นเวทอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ซึ่งเวทส่วนใหญ่จะเป็นทั้งหญิงทั้งชายได้หมดแหละ ที่เข้ามาดูนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรก็ได้นะคะ จากหน้าไพ่ใบนี้คือ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆเลยนะคะ ใครเห็นเพื่อนๆจาก ภายนอกเนี่ยเขาก็ชอบแล้ว เพราะว่าหุ่นเพื่อนๆนี่ค่อนข้างจะ perfect มากๆเลยนะคะ จากไพ่ใบแรกก็คือเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างที่เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ แต่เราจะต้องปิดเอาไว้นะคะ จากไพ่ใบนี้ก็คือเป็นคนที่มีรูปร่างที่แบบ อื้อหือ เป็นเหมือนนักเล่นกล้ามอะค่ะ ที่ตอนนี้เขานิยมกันโชว์ซิกแพคนะคะ เพื่อนๆจะเป็นหญิงเป็นชายนี่คือจะบอกว่าอาจจะมีซิกแพคที่สวยงามได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นพวกเข้าโหมด ไอ เอฟ เก่งนะ อะไรแบบนี้ นะคะ ชอบ ชอบที่จะเป็นคนที่รักสุขภาพ ดูแลตัวเองดีนะคะ เป็นคนที่ เพื่อนๆก็จะเลือกกินนะคะ อาหารที่ ถูกสุขลักษณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นคนที่จะดูว่า เอ๊ะ อะไรที่จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรือนร่าง แล้วก็สุขภาพ จิตใจ สุขภาพกายอะไรของเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะทานสิ่งสิ่งนั้นนะ แบบนี้ค่ะ จะเป็นคนที่รักตัวเอง ดีค่ะ การรักตัวเองนะคะ แต่เราก็ไม่ได้แบบสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือสนับสนุนการรักตัวเองนะคะ แบบที่เราไม่ได้เห็นแก่ตัวเนาะ เราอย่างเงี้ย เราก็ การรักตัวเองอ่ะ เป็น เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ อือหือ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนชอบตำราจริงๆนะคะ ศึกษาหาความรู้ได้ โทษทีค่ะ พอดีคลิปมันตัดไปแป๊บหนึ่ง ค่ะ จากไพ่ใบนี้ก็คือ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่ชอบเข้าร้านหนังสือนะคะ อาจจะเกิดในวันที่สิบได้นะคะ วันที่หนึ่งได้อย่างที่บอกนะคะ คนเกิดในเดือนมกราได้หรือจะเป็นชาวราศีตุลได้นะคะ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนชอบสีม่วงนะคะ จากหน้าไพ่หรืออาจจะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ กฎแรงดึงดูดนะคะกฎจักรวาลได้นะคะ อาจจะเป็นพวกเล่นฮาร์ทจักระได้นะ เออเพื่อนๆเป็นคนที่มีความรู้มากๆเลยนะคะ จากชายคนนี้ถือ ถือหนังสือตำรานะคะ แล้วก็บนบนศีรษะของเขาก็ยังจะมีเกี่ยวกับตำรา เพื่อนๆอาจจะเป็นคนชอบค้นคว้าหาความรู้ หาความจริง หาอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆรู้สึกว่าการเก็บตัวเพื่อที่หาตำราอย่างที่บอกค่ะ หาความรู้ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองนะคะ ชอบอ่านหนังสือ ชอบอ่าน เรียนรู้นะคะ ศาสตร์ต่างๆที่เพื่อนๆกำลังศึกษาค้นคว้า อาจจะเป็นศาสตร์เกี่ยวกับ มวลร่างกายของมนุษย์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเกี่ยวกับ อะไรที่เพื่อนๆกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้นะคะ ความลึกลับแล้วก็ในตัวเพื่อนๆที่คนอื่นมองเข้ามา เพื่อนๆอาจจะเก็บตัวเพื่อที่จะ กำลังศึกษาหา เอ่อ เรื่องราวที่เพื่อนๆอยากจะรู้ว่า จะทำอาชีพอะไรที่มันดีกว่านี้ หรือ อาจจะอยาก เกี่ยวกับเป็นนักเพาะกาย หรืออาจจะทำพวกเกี่ยวกับ โหมดที่ทำให้เรือนร่างของเพื่อนๆสวยงาม เพื่อนๆก็อาจจะศึกษาตำราอยู่ตอนนี้นะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาถามไพ่กันต่อนะคะ ความลึกลับของเพื่อนๆที่คนอื่นมองเข้ามาเป็นยังไงบ้างต่อนะคะ จากไพ่ใบนี้นะคะ เพื่อนๆดูมีความสุขนะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่เจ็ดได้นะคะ ในวันที่สาม ในวันที่สี่นะคะ เลขสี่กับเลขสามค่อนข้างจะมาบ่อยนะคะ เลขเจ็ดก็มาบ่อยนะคะ เพื่อนๆมีทุกท่านนะคะ จากหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เพื่อนๆมีความลึกลับ เป็นคนที่มีความน่าดึงดูดนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นเพื่อนๆนี่คือเขาจะรู้สึกเพื่อนๆมีแรงดึงดูดบางอย่าง เป็นเหมือนแสงออร่านะคะ ใครมองเข้ามานี่คืออยากจะเข้ามาหาเพื่อนๆ อยากจะคบ อยากจะคุย อยากจะลองเหมือนกับศึกษาเพื่อนๆนะคะ จากไพ่หน้านี้นะคะ เพื่อนๆเป็นเหมือนแรงดึงดูด มีแรงขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขาเหล่านั้นนะคะ อยากจะเข้ามาใกล้เพื่อนๆ และเพื่อนๆมีแรงมหาศาลนะคะ ในการดึงดูดเรื่อง เรื่องของเรือนร่างได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มาขยายเรือนร่างตัวนี้นะคะ มีแรงดึงดูดมหาศาลนะคะ ใครที่เห็นเพื่อนๆครั้งแรกเนี่ย เขาก็ชอบที่เรือนร่างของเพื่อนๆแล้วนะ จะเป็นหญิงชายได้หมดนะคะ คือเพื่อนๆมีแรงดึงดูดจากหุ่นเนี่ย เยอะเลยนะคะ ใครที่เห็นเพื่อนๆเนี่ย เป็นคนที่มี หุ่นดีแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกอาจจะอยู่ในโหมดของ ไอ เอฟ อยู่นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความลึกลับนี่ไง เขาอาจจะมองเพื่อนๆเป็นเป็นคนที่แบบว่าอาจจะมีแบบ อาจจะไปแอบซุ่ม แอบซุ่มเรียนบางอย่างก็ได้นะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่ยี่สิบห้าได้นะคะ แต่เลขเจ็ดมาอีกแล้วนะคะ มีเลขเจ็ดเข้ามาอีก อาจจะอย่างที่บอกนะคะ อาจจะเกิดในเดือนกรกฎาได้ จริงๆแล้วมีทุกท่านนะคะ กุมภาพันธ์ก็มีนะคะ เขาอาจจะมองว่าเพื่อนๆอาจจะเก็บตัว เพื่อที่กำลังจะทำงาน หรืออาจจะเตรียมงานบางอย่าง หรืออาจจะศึกษา เรื่องราว อะไรก็แล้วแต่ หรือบางคนที่เชื่อเรื่องหาจากจักหาจักกะนะคะ ก็จะคิดว่าเพื่อนๆอาจจะฝึก แอบฝึกเรื่องตรงนี้หรือเปล่า อาจจะ มองเข้ามาว่าเพื่อนๆอาจจะมี การซุ่มเพื่อที่จะเรียนรู้ถึงกฎแรงดึงดูดได้นะคะ จากหน้าไพ่หน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้กำลังศึกษา ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ หลังจากที่เขาเหล่านั้นมองเพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่กำลังซุ่มที่จะเรียนเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ เขามองเพื่อนๆเป็นคนรักลึกลับแบบไหนต่อนะคะ นี่ไงคะ เขามองว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ control ได้นะ control ใครก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆอยากจะ control ได้ เพื่อนๆอาจจะเชื่อในกฎของ แรงดึงดูดเรื่องของดวงดาวพระจันทร์ได้นะคะ อาจจะชอบ ดูดาวนะคะ ดูพระจันทร์ในเวลายามค่ำคืนก็ได้ เพื่อนๆอาจจะ สามารถรู้ว่าเอ๊ะใครคนนั้นที่จะเข้ามา เพื่อนๆจะ control เขาเหล่านั้นยังไงได้ เพื่อนๆอาจจะมี เออ เหมือนมีมนตราตรงนั้นนะคะ เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนแบบนั้นนะ เลขสี่ก็ตามมาอีกนะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่สี่ที่บอกนะคะ เลขห้าได้นะคะ วันที่เก้าได้ เพื่อนๆก็จะเป็น เอ่อ เป็นคนที่เกิดอยู่ในธาตุไฟค่อนข้างเยอะนะคะ เมษสิงห์ธนูเยอะนะคะ เพราะว่ามี มีสีแดงมานะคะ แล้วก็มี จริงๆแล้วมีทุกธาตุค่ะ ธาตุน้ำก็มากันครบเลยนะคะ ธาตุดินก็มานะคะ คือมีทุกธาตุนะคะ เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่มีเมตตามหาเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่มีความลึกลับในตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะ control ใครก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆอ่ะ เขามองว่าเพื่อนๆอาจจะเป็น เป็นเหมือนนักเวทมนต์เลยแบบนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็แล้วแต่นะ แต่คนที่เขามองเข้ามาเพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆเป็นคนแบบ สวยลึกลับแบบไหนเขามองแบบนั้นนะคะ เหมือนเป็นคนที่ใครจะ เข้ามาหาเพื่อนๆนี่คือเพื่อนๆอาจจะ เหมือนมีพลังบางอย่างที่เขาก็คิดไม่ออกกันว่าเพื่อนๆมีอะไรอ่ะ แต่สามารถที่จะทำให้เขาเหล่านั้นดึงดูดเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆแล้วก็ control ได้อ่ะ คือเขาถูก control นะ เพื่อนๆอาจจะ control เขาได้ เขามองว่าอย่างนั้นนะคะ ใครที่เขามองเพื่อนๆเข้ามา เหมือนเพื่อนๆมีความลึกลับลึกลับขั้นนั้นเลยอ่ะ นี่ไงคะ เดี๋ยวขอปิดไพ่ใบนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีหุ่นดีจริงๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบขนนกได้ นะคะ ชอบ อาจจะชอบศึกษาตำราเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับ จักรวาล ความเชื่อต่างๆ ความหวังต่างๆได้ เพื่อนๆอาจจะชอบนกก็ได้นะคะ เห็นเป็นขนนกขึ้นมา อาจจะชอบความมีอิสระในตัวเองค่อนข้างสูงนะ เพื่อนๆมีเลขหกด้วยนะคะ เกิดวันที่หกหรือเปล่านะคะ หรือเดือนหกได้ เลขสามก็มาอีกนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่รักอิสระสูง เป็นคนที่จะไม่ชอบให้ใครมา control เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆจะสามารถ control คนอื่นได้นะ จากหน้าไพ่นี่มีขนนกมามาสองใบแล้วนะคะ จากไพ่ใบแรกก็มีนก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหงส์หรือเป็ดก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็เป็นขนนกแน่นอนนะคะ จากใบนี้นะคะ ก็จะเป็นเทวดาที่เป็นขนนกอีกนะคะ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่รักอิสระสูง ใครที่จะมา มา มาเหมือนตั้งกฎเกณฑ์ให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆคงไม่ชอบอะค่ะ อาจจะเพื่อนๆอาจจะไม่โอเค แล้วก็เฟดตัวออกไป แล้วเพื่อนๆก็อาจจะเป็นคนชอบ อยู่กับตัวเอง ชอบศึกษาหาตำราที่บอกอะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆมีแรงดึงดูดนะคะ มีเมตตามหานิยมในเรื่องของเรือนร่างค่อนข้างเยอะนะคะ บอกก่อนนะคะ หน้าไพ่นี้ใครที่มีพลังงานร่วมกันมาดูนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็ ชอบที่จะ control คนอื่นนะ จากหน้าไพ่นะคะ เขามองว่าเพื่อนๆนี่น่าจะเป็นเหมือนเป็น เหมือนมีเวทมนต์อะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ แต่ แต่คนอื่นเขามองเข้ามา เพื่อนๆเหมือน เหมือนกำลังเรียนศาสตร์บางอย่างที่เกี่ยวกับเวทมนต์หรือการดึงดูดอะ กฎแรงดึงดูดบางอย่าง หรือไม่ก็เป็น heart จักระได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้สำรับกันนะคะ ไพ่จบกันเลยนะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้มานะคะ น่าจะโชว์ได้มั้งคะ เขามองว่าเพื่อนๆ perfect มากๆเลยนะ แรงดึงดูดในตัวเพื่อนๆและความลึกลับ เพื่อนๆอาจจะชอบสีขาวอย่างที่บอก เพราะว่าสีขาวขึ้นมาโชว์เยอะมากนะคะ สีม่วงก็เยอะนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นชายหรือหญิงที่ชอบแต่งตัวที่มันต้องโชว์อะ ไม่โชว์บนก็โชว์ล่างนะคะ แต่ใครเขามองเข้ามานี่คือเหมือนสวยหรูดูดี เป็นคนที่แบบนิ่งๆ เข้าถึงยากนะ เท่าที่ดู เป็นคนที่เข้าถึงยากมากๆเลย ใครที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนสนิทของเพื่อนๆ เพื่อนๆคงจะคัดกรองอย่างดีเลยแหละ นะคะ เพื่อนๆอาจจะเกิดในวันที่สามแล้ววันที่หก เพราะเลขสามมาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับนก เพื่อนๆจะต้องชอบรักอิสระมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนชอบ ติดๆหน่อยนะ จากหน้าไพ่นี้เพื่อนๆอาจจะเป็นแบบ นักศิลปะ ชอบ เอ่อ เหมือนรักอิสระนะคะ ชอบศิลปะเกี่ยวกับงานศิลป์นะคะ เกี่ยวกับพวกงานติดๆทั้งหลายแหละนะคะ พวกสีสันอะไรเงี้ย เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็ชอบเก็บตัว แต่เพื่อนๆจะสวยใน ในแบบนิ่งๆนะคะ เพื่อนจะเฉิดฉายเอ่อตอนที่เพื่อนๆอยู่นิ่งๆเขาก็จะดูเพื่อนๆลึกลับ น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยกล้าเข้ามากันเท่าไหร่หรอก เพราะเพื่อนๆดูนิ่งไงแต่ถามว่าสวยๆนะคะเนี่ยจากหน้าไพ่จะสวยจะหล่อได้หมดนะคะ คือถ้าเพื่อนๆเป็นผู้หญิงผู้ชายสลับพลังงานกันได้นะคะ ได้หมดนะคะแต่เพื่อนๆนี่ perfect ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาและเรือนร่างนะคะ แล้วก็ความรู้ที่เพื่อนๆศึกษาหาอยู่นะคะคือณตอนนี้จากการดูหน้าไพ่เพื่อนๆสามารถที่จะดึงดูดใครๆก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆอยากจะให้เขาเข้ามานะคะ แต่เขาเหล่านั้นไม่สามารถเข้ามาถึงตัวเพื่อนๆได้นะคะ หมายถึงว่าใครที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆลึกๆได้จริงๆนี่คือเพื่อนๆไม่เปิดเลย เพื่อนๆค่อนข้างที่จะดูคนอื่น ลึกๆมากๆเลยอะค่ะ เป็นเป็นคนที่อาจจะอ่านคนออกนะคะแล้วก็ ใครที่จะมาตั้งกฎเกณฑ์กับเพื่อนๆดูท่าทางแล้วเพื่อนๆก็คงจะไม่เอานะคะจากหน้าไพ่เพื่อนๆรักอิสระมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ซันซันนี่ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย